ถ่ายรอบกรุง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟิร์สอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันถ่ายรูปรับปริญญานอกรอบของโอปอนะครับ ซึ่งเฟิร์สก็จะไปด้วยเท้าความถึงคลิปที่แล้วก่อนเลย ว่าโอปอได้เล่นเกมกับเฟิร์สเกมที่อ่านคำยากๆอ่ะเฟิร์สอ่านไม่ได้เฟิร์สเลยกินดาวนี่ได้แค่4ช็อตเองเฟิร์สแค้นมากเลย รอบนี้เฟิร์สก็จะเล่นเกมกับโอปอบ้าง และเกมของเฟิร์สนะครับก็คือเกมที่เฟิร์สจะกำหนดคำมัน1คำนะครับ คือคำว่าสนุกครับ ถ้าโอปอพูดคำว่าสนุกในวันนั้นเกิน 10 คำนะครับ เฟิร์สก็จะให้ของรางวัลที่เฟิร์สได้เตรียมไว้กับโอปอนะครับ ซึ่งของรางวัลนั้นก็คือ ปริงแตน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 มาการองดาราเทวีนะครับ 6 ชิ้น ซึ่งเฟิร์สได้แอบโอปอไปซื้อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนไปงานปิ่นโตนางฟ้ามาร์เก็ตนะครับ ถ้าพูดคำว่าสนุกเกิน 10 ครั้งนะครับเฟิร์สก็จะให้ไปกินเลย แต่ถ้าพูดไม่ถึง 10 ครั้งนะเฟิร์สจะกินมาการองเนี่ยรสวานิลาที่เขาชอบเนี่ยต่อหน้าเขาเลยโดยไม่แบ่งเขาสักคำเลยครับทุกคน เรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ โอปอจะได้กินมาการองหรือเปล่า หรือว่าเฟิร์สจะได้ยั่วโอปอนะครับ ถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟิร์สก่อน แล้ววันนี้เราไปดูกันเลยว่าแผนเฟิร์สจะสำเร็จหรือเปล่า สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฟิร์สนะครับ วันนี้เฟิร์สก็อยู่ที่ท่ามหาราชนะครับ วันนี้เฟิร์สก็มาถ่ายรูปรับปริญญานอกรอบกับโอปอนะครับผม และวันนี้เฟิร์สจะพาทุกคนไปดูสถานที่ที่เหมาะกับการถ่ายรูปรับปริญญาในกรุงเทพว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนจะไปชม ถ้าใครชอบกดไลค์กด Subscribe ให้เฟิร์สก่อนเป็นกำลังใจ แล้วเราไปชมกันเลยครับผม
มาถึงเรามาพูดกันถึงสถานที่ถ่ายรูปในกรุงเทพกันเลยนะครับทุกคน ตอนนี้แลนด์มาร์คแรกก็คือท่ามหาราช นี่นะหรือท่ามหาราชที่เขาว่ากันว่าสวย นางแบบของเรามาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลง นั่งถ่ายนอนถ่ายยืนถ่ายอ่ะนั่นก็เวอร์ไป ไม่ว่าช่างภาพเราจะให้ถ่ายท่าไหนนางแบบเราพร้อมหมดจัดเสื้อเล็กน้อย พอเป็นพิธีอ้าวสวยแล้วแม่คุณ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนของท่ามหาราชนะครับ ก็ถ่ายสวยไปหมดนี่คือแลนด์มาร์คแรกที่ทางผมแนะนำ
สวย
เสร็จจากที่หนึ่งก็ไปที่สองต่อนั่นก็คือแลนด์มาร์คที่สองหน้าวัดพระแก้วนั่นเอง มาอย่างเดียวถ่ายรูปกันน่าเบื่อมาวิ่งเล่นกันเล็กน้อย หมุนหมุนหมุนพอถ่ายเสร็จก็หิวน้ำหันมาขอตังค์ซื้อน้ำหน่อย หลังจากแลนด์มาร์คที่2ก็มาถ่ายกันต่อที่3นั่นก็คือกระทรวงกลาโหมนั่นเอง ถ่ายหน้ากระทรวงมันธรรมดาเกินไป เรามาถ่ายกันกลางถนนเนี่ยแหละไม่ต้องกลัวรถชน ส่องกระจกเล็กน้อย
เห็นฉันด้วยเหรอ
ไม่ได้รูปไม่ไปรถมาก็ไม่ถอยเอาเป็นว่าวิ่งไปวิ่งกลับไม่รู้จักเหนื่อยกันเลยทีเดียวเชียว วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับอ้าววิ่งซ้ายวิ่งขวา ถ่ายถนนเล็กไม่พอใจมาถ่ายถนนใหญ่ผมนี่เสียวรถชนเหลือเกิน แต่อย่าได้กลัวครับเพื่อที่จะได้รูปหลังจากนั้นก็มาแพนกล้องหน้ากระทรวงกลาโหมวิ่งกันดุกดิกนิดนึง
เออ คนไม่ใช่หมาจ้า
เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ TCDC นะครับ มาเป็นเบสถือของให้ เรามาถามความรู้สึกกันหน่อยดีกว่าว่าวันนี้ถ่ายรูปรู้สึกยังไง วันนี้ถ่ายรูปรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดี
รู้สึกดี
ก็สนุกดี แต่ก็เหนื่อยด้วย
อะไรนะ เหนื่อยด้วย
แต่ก็เหนื่อยมันร้อนแหละ แต่ว่าเพื่อรูปเราทำได้
อ๋อ รู้สึกอะไรเอาไหม
รู้สึกอะไรนะ
รู้สึกไงนะเมื่อกี้ไม่ได้ทัน
รู้สึกดี
โอเค รู้สึกดี
ใช่
โอเค
ตากล้องน่ารักเดี๋ยวเราจะมีแบบสัมภาษณ์ Exclusive กับตากล้องของเราให้แบบแนะนำสำหรับแบบบัณฑิตใหม่อะไรอย่างนี้เดี๋ยว
อ๋อตากล้องของเรา อ๋อ ได้ครับ หนึ่งครั้งนะครับ สนุก หนึ่งครั้งนะ สนุก เหลืออีก9ครั้ง วันนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายเลย ร้อนมาก เหนื่อยมาก
เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว แลนด์มาร์คที่ 4 นั่นก็คือไปรษณีย์บางรักนั่นเอง ดูนางแบบของเราสิผอยขาทำให้ขาดูยาว มีการนั่งเท้าคางเล็กน้อย แลนด์มาร์คที่ 4 นี้ก็ถือว่าเหมาะเลย นี่มันกรุงเทพหรือว่าอังกฤษกันแน่
กรุงเทพจ้า เพราะร้อนมาก
เอาละครับมาที่เดียวแต่ว่าได้ถึง2แลนด์มาร์คที่ 5 ของเราอยู่ใกล้ๆกันเลยตึก TCDC ด่านฟ้าสุดชิคสุด cool มาถ่ายที่ไปรษณีย์แถมยังได้วิวด่านฟ้ากันไปอีก
ชิกะชิกะชิกะชิ
สวัสดีครับ ดูชมหน้าบัณฑิตนะครับ
อะไร
นะ วันนี้ไปถ่ายมาหลายที่รู้สึกยังไงบอกตรงๆกี่รอบ
รู้สึกยังไง ก็โอเคนะ อุ้ย อ๋อโอเคดี ก็แบบ
ดี
โอเคนะ แป๊บนึงอันนั้นนะ <laughs> คืออะไร โอเคช่างมัน นั่นแหละดีร้อนนิดนึงแต่ว่าแบบพอ
ดี
มันเขาเรียกว่าอะไรไม่มีแดดแล้วอ่ะมันก็ไม่ร้อนโอ้เมื่อย
อ๋อ เมื่อย
เมื่อยถามว่าเหนื่อยไหม ก็ไม่เหนื่อยขนาดนั้นแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหนื่อยเพื่ออยากได้สิ่งที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เหนื่อยเพื่ออยากได้สิ่งที่เราต้องการ
เออ
โอเคนะครับผม
อะไรเหรอ
เปล่า ไม่มีอะไร
อันเมื่อกี้คาเฟ่อะไร เออ
หลังจากเสร็จแลนด์มาร์คที่ 5 ก็ไปแลนด์มาร์คที่ 6 กันต่อ นั่นคือท่าเรือออเรนเต็ล แต่ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันระหว่างทาง เมื่อช่างกล้องและนางแบบได้ไปเจอคาเฟ่ด้านซ้ายมือ
อโปคาเฟ
คราวนี้มีหวัง่เราต้องเสียตังค์กันอีกแล้ว สวยแล้วเรา
อิงจังตังอยู่ครบเลย
เอาละครับทุกคนวันนี้ก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะครับ เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
โอเคสนุกเหนื่อยร้อนโอเคแต่ก็เพื่อรูปสวยๆเราทำได้
อ๋อ อ๋อ คือรูปสวยๆทำได้นะครับ
รูปสวยมากนี่ขนาดยังไม่ได้แต่งจริง
อ๋อ จ้างช่างกล้องชื่ออะไรครับช่างกล้องชื่ออะไร
อ๋อเราอะนะไปหาเล็บแบบพิมพ์ใน Google แล้วก็หาใน
อืม
IG search ทุกอย่างเลยแล้วก็ไปเจอแบบพี่คนหนึ่งใช่ปะนั่นแหละเราก็เข้าไปดูผลงานเขาแล้วก็ดูรีวิวเขาเราอะชอบโทนสีประมาณนี้เดี๋ยวขึ้นปุ้ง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 นี่แบบประมาณนี้ใช่ไหม
ให้ดูเลยประมาณนี้เลย
แล้วเราก็แบบเออทักไปถามเขาแล้วก็คุยรายละเอียดว่าแบบเออราคาเท่าไหร่แนะนำที่ไหนให้เราได้บ้างแล้วแบบพี่เขาตอบดีแล้วก็แบบแนะนำสถานที่ได้ดีมากอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคคลิก
อืม ครับบอกมาเลยครับ
เอาเลยอะไรอย่างนี้
ตากล้องคุยสนุกครับคุยดีคุยน่ารักเลยครับ
คุยไม่หยุดเลยจริง
คุยไม่หยุดเลยจริงๆถ้าใครชอบความ friendly ใช่ใช่ชอบเลยเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ตากล้องกันหน่อยครับว่า
แบบไม่ต้องเกรงเลย
เป็นยังไงใช่ไหมครับ
อืมแบบคำแนะนำสำหรับบัณฑิตจบใหม่หรือว่าแบบเออถ้าจะจ้างตากล้องควรแบบยังไงจะมาถ่ายต้องเตรียมอะไรมาหรือเปล่าเผื่อบางคนไม่รู้อะไรอย่างนี้ใช่
คำแนะนำสำหรับบัณฑิตจบใหม่ ใช่ แล้วมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับควรจะถ่ายที่ไหนอะไรยังไงเอาครับไปเลย
โอเค
เอาละครับเราก็ได้เกียรติจากตากล้องนะครับแนะนำตัวเลยครับพี่
ผมเกมนะครับผม Underblackphoto ครับผม
อ๋อ Underblackphoto นะครับเรามาถามคำถามพี่เกมดีกว่าถ้าสำหรับบัณฑิตจบใหม่พี่เกมมีคำแนะนำอะไรสำหรับบัณฑิตจบใหม่บ้างครับจะถ่ายรูป
อ๋อ ก็แค่นอนไหมพอครับผมเพราะใช้พลังงานเยอะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแหละครับผม
ครับผม แล้วถ้าสมมุติว่าผมไม่รู้ว่าจะโพสท่าอะไรหรือว่าผมไม่รู้ว่าจะถ่ายที่ไหนพี่เกมสามารถแนะนำได้ไหมครับผม
อ๋อแนะนำได้อยู่แล้วครับผมพาเดินพานั่งพานอนพาวิ่งได้ตลอดอยู่แล้ว ขอแค่เตรียมแรงมาก็พอครับผม
<laughs> เตรียมแรงไว้ครับสุดยอดนะครับผมแล้วถ่ายรูปมากี่ปีแล้วครับพี่เกม
อ๋อประมาณ7-8 ปีแล้วครับ
7-8 ปีนะครับประสบการณ์ 7-8 ปีตากล้องมือฉมังนะครับถ้าใครสนใจนะครับ contact ตามข้างล่างนี้เลยครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่เกมมากครับถ่ายรูปให้ปอขอบคุณมากครับนี่คัรับ
ครับผม ครับผมขอบคุณคร บ
ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะครับ
ไม่ได้ถ่ายจบแล้วเหรอ
ยังไม่จบไม่ได้จบได้ไงเพราะว่าวันนี้เขาอะได้เตรียมของขวัญพิเศษเพื่อมาปลอบประโลมคนที่เหนื่อยจากการถ่ายรูปนะครับ
อะไร
วันนี้เฟิร์สก็จะเตรียมมาให้หรอกแป๊บนึง
อะไร อะไรอ่ะ
อยากรู้แล้วเซ่อะไร นี
อุ๊ยแค่เห็นถุง่ก็รู้แล้ว
นี่
รู้แล้ว
นี่
รู้แล้ว
มากระรองนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มาขอบคุณนะขอบคุณมาก ทำไม
จะกินฟรีๆได้ไงครับเมื่อวานเฟิร์สยังไม่ได้กินฟรีเลยเราต้องเล่นเกมไง
ต้องเสียตังค์เหรอ เกมอะไรอ่ะ
วันนี้ เธอไม่รู้หรอกว่าเธอได้เล่นเกมไปแล้ว ซึ่งเป็นเกมที่เฟิร์สได้เปิดไว้ตอนต้นคลิปแล้วนะครับ ว่าเฟิร์สจะกำหนดคำไว้คำหนึ่งนะครับ ว่าถ้าโอปอพูดคำนี้เกิน10คำเฟิร์สจะให้โอปอกินรู้ไหมวันนี้เธอพูดไปกี่คำ
ไม่รู้อะไรแล้วคำว่าอะไร
คำว่า
แล้วเอามาพูดตอนไหนอ๋อที่ชอบเอากล้องมาจ่อๆนะ
ใช่ใช่ตอนที่เราเอากล้องจ่อๆแล้วเราก็ record ไว้ว่าเธอพูดคำนี้กี่คำ แล้ววันนี้สรุปเธอพูดไปแค่1คำเท่านั้นนะครับทุกคน
ถามจริง
1คำนะครับคำนั้นก็คือคำว่า
คำว่า
อยากรู้แล้วสิ
ว่า
สนุก <laughs> คำว่าสนุกครับทุกคนแล้วโอปอพูดคำว่าสนุกไปแค่1ครั้งนะครับในคลิปนี้ซึ่งคลิปนี้เฟิร์สก็จะ ไม่ให้กินว่าเฟิร์สจะกินเอง
เออก็ลงจากรถเลยกลับบ้านเองนะ
อยากกินไหมอ่ะอุ้ยมากระลองรสวานิลาที่โอปอชอบเลย
แล้วไปซื้อมาตอนไหนเนี่ย โอ้ย
อร่อยมากเลย
ขอร้องเถอะ
ไม่ให้
เนี่ยเหนื่อยอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ วางกฎกติกาไว้แล้วว่าไม่ให้กิน เพิ่ม10คำไปซื้อมาตอนที่เธอไปเข้าห้องน้ำ เราได้แกล้งคืนแล้วครับทุกคนเอาละครับถึงจะได้จบคลิปได้สมบูรณ์ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและเราวันนี้
โอละเฮ โอละเฮ เฮเฮเฮ สวัสดี ถ้าคุณดูช่องผมแล้วคุณจะผ่อนคลาย
ไปก่อนนะครับทุกคน
ถ้าดูกันจบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe โอละเฮ
ดูหน้าดูหน้า อยากกินไหม
โอละเฮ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 
หน้างานแล้วไปง้อกันทุกคนบ๊ายบาย
ถึงแม้วันนี้ชื่อเสียงไม่เกิดก้องแต่การลงมือทำก็ดีกว่าคำพูด FirstArtic นั่นมันคือชื่อช่องรีบทำก่อนสายก่อนมือจะกำทูบถึงทำแล้วมันไม่เด่นมันไม่ดังไม่ได้ปังไม่ได้ตังอลังเหมือนอย่างใครแค่มาทำตามฝันที่อยู่ไกลแสนใจให้มันเป็นดั่งใจก่อนที่อะไรจะสาย ไป